รวมทะเลที่เราทำเครื่องไว้
อ๋อ
คุณแก้มรอคุณแก้มไปแล้วคุณก้อยนะคะ พ่อขอปูนะปูมา
ปูม้าปูม้า
ได้4 ตัว 5 ตัวนะ4 ตัว 5 ตัว ตัวใหญ่นะ แผ่เองทำเอง
เอาเส้นมาออกไม่เอาเส้นอะไรมันออก
ใช่ไส้
ไส้มัน
ย่าง วันนี้ดีขึ้นไหมก้องศรัณย์ดีขึ้นหัวสมองเห็นไหม
ดีขึ้นแล่น
มันหลายอย่างมันก้าวผ่านมาแล้ว
นี่ปูแล้วปูแล้ว
ตั้งตัวไม่ทันแล้วผมก็ไม่คิดว่าจะเป็นกระแสอย่างประมาณนี้
ครับ
ถ้าพ่อค้าวางแผนอ่ะพ่อค้าจะไม่เป็นแบบนั้นเลย หลายคนมันสร้างกระแสสร้างคอนเทนต์หรือเปล่าไม่ค่ะ
เรื่องจริง
มันเป็นความจริงมันเป็นความรู้สึกของที่คนด่าเราเกือบเดือนหนึ่ง ไลฟ์สดนะเราก็ตัดมาไว้
ครับ
ด่าจังเลยโอเคด่าให้มันจบ EP 2นั่นแหละตอบโจทย์ค่ะใช่ปะ
อืม
นั่นแหละก็เลยแบบไปไกลเลยทีเนี้ยคนด่าจากคนด่าบางคนก็มาอยู่ข้างเราอย่างเงี้ยเข้าใจความรู้สึกแล้วก่อนหน้านี้คืออะไร
ครับ
แล้วก็หลังๆก็ชอบตอบคอมเมนต์ชี้เป้าเจ้าเด็ดแล้วก็
<laughs>
ทางแฟนเพจคุณก๊อฟคุณอะไรอย่างเงี้ยซีฟู้ด
อ่า ครับ
เครียดได้ป่ะนี่เปลี่ยนคือดาปล่อยจังสันจังสี่
ก๊อฟสตรีทฟู้ด อ่า
เอาเราไปแขวนไป
จะได้หลายสู
หลังๆมาไม่คุยเลยไม่อะไร
<laughs>
โอเคมันเป็นสื่อโซเชียล
ครับ
โฟกัสตรงที่นี้ดีกว่าเนี่ยหัวสมองมันดีขึ้นนะครับ
เราไม่เครียดไม่เครียด
ไม่เครียดไม่เครียด มันเยอะถ้าจะตามไปตอบอ่ะ
ใช่
หลังๆไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาดีกว่าทำมาหากินดีกว่า
มันเยอะค่ะ เหนื่อยอุ้ยเสียเวลา 2-3 ชั่วโมงเนาะเครียด
เออ
ตามตอบทุกคนไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นร้อยเป็นนั่นโซเชียล
เอาเวลาไปนอนดีกว่าหาเงินดีกว่า
ใช่ พักผ่อน ช่วง
มันเป็นกระแสไง
ครับ
ไม่พูดไม่ได้ทุกวันนี้ก็ยังมีคำถามเลยเหตุการณ์เป็นแบบไหนอย่างเงี้ยมันเป็นกระแสสังคมครับ
ครับ
ก็ต้องตอบเหตุเกิดจากเราค่ะ ก็ต้องตอบให้เขาเข้าใจ ต่างจังหวัดเดี๋ยวทยอยมาเกือบหลายจังหวัดแล้วนะนี่เกือบ 72 73 จังหวัดแล้วนะ
อ๋อ FC นะ
ใช่ FC มาให้กำลังใจด้วย
อ๋อที่เราถามมานะ อ่า ต่างประเทศก็มา FC
ใช่ต่างประเทศก็มาเดี๋ยว Merry Christmas and a Happy New Year จะมานะเพราะทุกปีเขาก็จะมา
ว้าว ประเทศไหนประเทศไหน
ใช่ ดูไลฟ์สด LA เยอะเลยแม่ค้าทาง
อเมริกา สวัสดี FC ก้องศรัณย์ด้วยนะครับที่อยู่ต่างประเทศ
ไลฟ์สดบอกโอเคได้คุณเฟนชิพโอเคเฟนชิพแล้วคุณตีเนาะคุณตีไหม
อ่า
อ๋อมันคือแตงหนามากคุณ และ เฟนชิพแล้วก็คุณตีนะเดี๋ยวพ่อค้าบอกเลยเฟนชิพใส่ถุงจ่ายตังค์แล้วคุณตี 22% ได้อยู่
ได้อยู่
มันโทรศัพท์มัน แบตเสื่อมแล้ว
iPhone